สวัสดีค่ะ มาพบกับร้าน PratanaShop อีกแล้วนะคะ คุณลูกค้าคะ วันนี้คลิปนี้เราจะมาแนะนำอะไร แนะนำเสื้อจ้ะคุณลูกค้าค่ะ เสื้อรุ่นที่แม่ค้าใส่นะคะ ใส่กับผ้าฝ้าย ใส่กับผ้าฝ้ายลาวค่ะ ใส่กับผ้าฝ้ายลาว คุณลูกค้าเป็นตาฮัก ตาฮักคุณลูกค้าคะ รุ่นนี้เป็นแขนกาบบัวนะคะ รุ่นนี้เปิดไปที่ 299 บาทค่ะ รุ่นนี้ปล่อยไปที่ 299 บาทนะคะ สำหรับเสื้อนะ ผ้าซิ่นมีในคลิป มีในคลิปนี้ คลิปนี้ คลิปเดี๋ยวจะแปะลิงก์ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะ อ่ะ คุณลูกค้าคะ ขออนุญาตแนะนำอย่างเป็นทางการสำหรับเสื้อรุ่นนี้ เป็นรุ่นที่เก๋มาก เป็นรุ่นที่เก๋ เป็นรุ่นที่แม่ค้าชอบมากนะ เป็นหยังคือมัก ข้อยก็เห็นจะมัก แม่นคุณลูกค้า คือจะบอกว่ามักทุกรุ่น เสื้อลาวนี่มักทุกรุ่น มีทุกคอลเลกชันนะคะ คอลเลกชันเป็นไงคุณลูกค้าคะ อ่ะ รุ่นนี้พิเศษยังไงคุณแม่คะ รุ่นนี้พิเศษนะคุณลูกค้า คือเห็นบอคุณลูกค้า มันจะเป็นคอกลมนะคะ รุ่นนี้จะเป็นคอกลมนะ เป็นคอกลมแล้วเก๋ด้วย ตัวนี้คืออะแดปมาจากเสื้อแฟชั่นนะคะ ตัวนี้เป็นอะแดปมาแบบเป็นเสื้อแฟชั่นคุณลูกค้าคะ คือไม่ได้แบบไม่ทำ ไม่ใส่แล้วไม่ได้ดูเชยนะคะ รุ่นนี้ใส่แล้วไม่ได้ดูเชยเลย เสื้อเราไม่ได้ดูเชยเลยสักแบบ แต่รุ่นนี้พิเศษมาด้วย เนี่ยมีคอวี คุณลูกค้าใส่สร้อยคอเข้าไป โผล่มา <laughs> อ่ะ รุ่นนี้เป็นคอวีโชว์นิดนึง โชว์ความเซ็กซี่จักหน่อยนะคะ ยังไม่พอค่ะ คุณลูกค้าคะ ลูกค้าเห็นโบน้อยๆนี่บ่ เห็นโบน้อยๆนี่ไหมคุณลูกค้า คือแบบโบตัวนี้น่ะ คือจะทำให้เราดูมีเอวขึ้นนะคะ ทำให้เราดูมีเอวนะ ตัวนี้จะเป็นซิปหลังค่ะ คุณลูกค้าคะ รุ่นนี้จะเป็นซิปหลังแขนกาบบัวนะคะ อ่ะ เป็นซิปหลังแบบนี้คุณลูกค้าคะ เป็นซิปหลังรูดขึ้นเลยนะ อ่ะ รูดขึ้นรูดลงได้คุณลูกค้า ตัวนี้จะเป็นซิปหลังรูดขึ้นรูดลงได้นะคะ คุณลูกค้าคะ อ่ะ มันรูดขึ้นได้อีกอยู่นะคะ คุณลูกค้าคะ เป็นซิปหลังนะ แล้วเป็นแขนกาบบัวค่ะ ใส่สบายค่ะ ไม่รั้งไม่รัดแขนนะคะ แขนกางออกได้เลยแม่ค้าใส่รอบอก 34 อย่างที่แจ้งไป ใส่เสื้อรอบอก 34 ทุกตัวในร้านนะคะ ความพิเศษของเสื้อตัวนี้ส่วนมากเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูมีทั้งหมด 8 สีคุณลูกค้า มีทั้งหมด 8 สีให้กับคุณลูกค้าได้เลือกเลยค่ะ เนี่ยคุณลูกค้า อ่ะ เดี๋ยวจะรูดซิปนะคะ ความพิเศษของเขายังไม่พอนะ มีกระดุมแต่ง กระดุมแต่ง 2 เม็ดด้านบนค่ะ กระดุมจะเป็นกระดุมแต่ง 2 เม็ดด้านบนนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว ตรงนี้จะเป็นช่วงสวมหัวนะ แกะออกได้เลยนะคะ แกะออกได้เลย ไม่โป๊ค่ะคุณลูกค้าค่ะ เนี่ยรูดซิปขึ้นมาได้เลยนะคะ อัดซับผ้ากาวแล้วเรียบร้อยนะคะ อัดซับผ้ากาวแล้วเรียบร้อย ซับผ้ากาวอย่างงามคุณลูกค้าค่ะ อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูแพทเทิร์นด้านในของเขานะคะ เดี๋ยวจะให้ดูแพทเทิร์นด้านในของเขาเนาะ นี่แพทเทิร์นด้านในอัดกาวนะคะ อัดกาว อัดกาวตามสีเสื้อนะคุณลูกค้า ไม่ใช่อัดกาวตามสี อัดกาวสีดำเด้ อัดกาวตามสีเสื้อค่ะคุณลูกค้าขา ด้านในยังมีเหมือนเดิมนะ ด้านในยังมีเหมือนเดิมค่ะ ด้านในจะมีฝั่งข้างๆ เหลือๆ ให้คุณลูกค้าได้ไปขยับขยายข้างออกอีกได้ฝั่งละครึ่งนิ้ว หรือขยายเสื้อได้อีก 1 นิ้วค่ะ สามารถขยายเสื้อได้อีก 1 นิ้วเลย สำหรับลูกค้าที่แบบไซส์ไม่พอดี สามารถขยับขยายข้างออกอีกได้นะ รุ่นนี้นะคะ สวยมาก แพทเทิร์นเขาเป๊ะทุกตัว ที่ร้านแพทเทิร์นเป๊ะนะคะ ไม่ต้องเผื่อไซส์ ใส่ตามอกจริงได้เลยนะคะ ไม่ต้องเผื่อไซส์นะ ที่รักใส่ตามอกจริงได้เลยนะคะ รูดลงแบบนี้ เฮาคือเวลาใส่เฮาก็รูดลงนะคะคุณลูกค้า ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ แพทเทิร์นเป๊ะ ตีเกล็ดทั้งหน้าและหลัง ตีเกล็ดทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังค่ะคุณลูกค้าขา ด้านหน้าแต่งโบค่ะ ด้านหน้าแต่งโบนะ เดี๋ยวจะให้ดูมีสีอะไรบ้าง แต่ละรหัสนะคะ แม่ค้าจะแยกรหัสเป็นรหัสเดียว แต่ว่าจะเรียงสีเป็นคนละรหัสกันนะคุณลูกค้าค่ะ หากลูกค้าต้องการ หากลูกค้าต้องการนะคะ สีอะไร แจ้งมาในคอมเมนต์เนาะ อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูสีนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูสีนะ สีที่แม่ค้าใส่เป็นสีชมพูปูนค่ะ รหัสนะ รหัส หอหีบกอไก่ หอหีบกอไก่ 1 สีปูนนะคะ หอหีบกอไก่ 1 ค่ะ สีปูนสวยมากคุณลูกค้า เห็นไหม ผ้าซิ่นมันจะผ้าซิ่นคราม ผ้าซิ่นลาวเด้อรุ่นนี้ แมทกันได้กับทุกสีคุณลูกค้าค่ะ สวย สวย มองมุมไหนก็สวยค่ะ เสีย เสียนะคะ เสีย มองมุมใดก็งามคุณลูกค้าค่ะ มันจะเก๋ที่โบ มันจะเก๋ที่โบ คันบ่มักโบบ่ เจ้าก็เอากรรไกรตัดออกก็ได้ ถ้าใครไม่ชอบโบนะ ลูกค้าสามารถกรรไกรค่อยๆเล็มออกได้นะคะ หรือเอาคัตเตอร์ค่อยๆเฉือนออกทีละนิดได้คุณลูกค้าค่ะ แต่อย่าไปเอาออกเลยคุณลูกค้า รุ่นนี้สวยอีหลี แบบนี้นะคะ นี่นะ แพทเทิร์นเป๊ะมากเลยนะคะคุณลูกค้าคะ แพทเทิร์นเป๊ะมากเลยนะ ใส่สวยๆแบบนี้ได้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นรหัสหอหีบกอไก่ 1 นะคะ หอหีบกอไก่ 1 จะเป็นสีชมพูปูนค่ะคุณลูกค้าค่ะ หอหีบกอไก่ 1 เป็นสีชมพูปูนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูสีเลยว่ามีทั้งหมดจักสี มีสีใดแน่ มีแปดสีให้คุณลูกค้าได้เลือกค่ะ มีแปดสีให้คุณลูกค้าได้เลือกแล้วแต่ชอบสีไหน มีรอบอกนะ รอบอก 34 จนถึง 42 รอบอก 34 จนถึง 42 มีไซส์นะคะ มีไซส์ แล้วก็มีแปดสี มีไซส์ 34 ฮอด 42 เท่านั้นเด้อค่ะลูกค้า รหัสหอหีบกอไก่ 1 นะคะ คือสีชมพูปูน รหัสหอหีบกอไก่ 2 เป็นสีน้ำตาลทองค่ะ เป็นสีน้ำตาลออกส้มอีกนะ ตัวนี้จะเป็นสีส้มอิฐนะคะ รหัสหอหีบกไก่ 2 ค่ะ หอหีบกไก่ 2 เป็นสีส้มอิฐนะคะ ราคา 299 เดี๋ยวจบคลิปนี้แล้วเดี๋ยวแม่ค้าจะปล่อยราคาพิเศษให้นะคะ หอหีบกไก่ 3 ค่ะ สีชมพู รหัสหอหีบกไก่ 3 เป็นสีชมพูนะคะ หก 3 ชมพูค่ะ 34 จนถึง 42 เท่านั้นนะคะ รหัสหอหีบกไก่ 4 เนาะ รหัสหอหีบกไก่ 4 ค่ะ หอหีบกไก่ 4 เป็นสีเขียวตองนะคะ รหัสหอหีบกไก่ 4 เป็นสีเขียวตองค่ะ ราคาดีงาม ราคาพิเศษให้ท้ายคลิปนะคะ จาก 299 นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวพิเศษให้เนาะ รหัสต่อมาค่ะ เป็นสีขาวงานะคะ สีขาวงา สียอดนิยมค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สีขาวงาเป็นสียอดนิยม รหัสนะคะ หอหีบกไก่ รหัสหอหีบกไก่ 5 ค่ะ หอหีบกไก่ 5 สีขาวงานะคะ รหัสหก 5 สีขาวงาค่ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งต่อ รหัสหอหีบกไก่ 6 ค่ะ สีฟ้า หก 6 นะคะ สีฟ้านะ หอหีบกไก่ 6 สีฟ้า ราคาดีด้วย 34 จนถึง 42 เลยนะคุณลูกค้า มีรอบอก 34 จนถึง 42 นะคะ สีม่วงเข้ม สีม่วงไทยพาณิชย์ค่ะ รหัสหอหีบกไก่ 7 ค่ะ หก 7 นะคะ รหัสหอหีบกไก่ 7 สีม่วงเข้มนะคะ มีรอบอก 34 จนถึง 42 ค่ะ สีสุดท้ายนะคะ สีดำค่ะ ใส่แล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่ได้ดูโป๊นะ รหัสหอหีบกไก่ 8 หก 8 สีดำค่ะ รหัสหอหีบกไก่ 8 เป็นสีดำนะ ราคาจากปกติ 299 บาทนะคะ มีรอบอกนะ รอบอก 34 นะคะ จนถึง 42 นะคะ มีรอบอก 34 จนถึง 42 ค่ะ ราคาดีจากราคาปกติ 299 บาท จากราคาปกติ 299 บาท วันนี้ลูกค้าเพียงแค่ลูกค้ากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube นะคะ ลูกค้าจะได้ในราคาเพียงแค่ 229 บาทเท่านั้นนะคะ จะได้ในราคาเพียงแค่ 229 บาท จากราคา 299 บาทค่ะ สีสวยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูสีทีละสีกันเลยนะคะ ว่าใส่น้องในหุ่นเขาจะเป็นแบบไหนนะคะ ไปชมกันได้เลยนะคะ